การแข่งขัน Chang Thailand Junior Golf Circuit ซีซั่นที่ 10 เดินทางมาถึงสนามที่ 3 จัดขึ้นที่สนามพาโนรามากอล์ฟแอนด์คันทรีคลับจังหวัดนครราชสีมา และเป็นสนามแรกของภาคอีสาน ซึ่งบริษัทช้างอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด โดยน้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง ผู้จัดการแข่งขัน โดยผ่านไปเพียง 3 สนาม ก็มีเสียงชมจากน้องๆที่มาแข่งว่าจัดการแข่งขันได้ดีในทุกมิติ เป็นแมตช์การแข่งขันที่ใครหลายคนเมื่อได้มาแข่งขันต้องบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า จัดการแข่งขันได้ดีระดับอาชีพเหมือนมาแข่งขันระดับโปร แม้แต่จุดเล็กๆ อย่างน้ำดื่มในแต่ละจุดมีเติมให้ไม่ขาด มันจึงเกิดคำถามที่ว่า ถ้าอยากให้เยาวชนเติบโตไปเป็นมืออาชีพ การจัดการแข่งขันก็ควรจะต้องมืออาชีพในทุกจุด ซึ่งช้างให้ความสำคัญในทุกจุดทุกรายละเอียด
ช้างแบบจัดแข่งดีครับมีน้ำให้นักกีฬาครับแล้วก็ จัดเวลากวนไม่ติดมากครับ
หนูประทับใจหนึ่งเลยนะคะ ก็คือมีน้ำคอยส่งทุกๆ3หลุม แล้วก็มีเทรนเนอร์เวลาเรามีอุบัติเหตุเกี่ยวกับร่างกายของเราก็สามารถหาเทรนเนอร์ได้เขาก็สามารถให้คำตอบ แล้วก็สามารถปรึกษาถ้าสมมติเรามีปัญหาอะไรค่ะ
ความประทับใจนะครับผมประทับใจ เรื่องการเซตสนามครับแล้วก็เรื่องการจัดการต่างๆ
โดยในปีนี้ได้ผู้สนับสนุนใจดีอย่าง บริษัทอุดมพาณิชย์คอร์ปอเรชั่นจำกัด อุปกรณ์กอล์ฟเลบอน บริษัทวอริกสปอร์ตจำกัด บริษัทกอล์ฟเพอร์ฟอร์แมนซ์โซลูชั่นจำกัด ถุงมือสแตน และบริษัท CCK Group จำกัด นำของรางวัลมาแจกน้องๆอย่างมากมาย โดยการแข่งขัน Chang Thailand Junior Golf Circuit ในปีนี้ ชิงทุนการศึกษากว่า 300,000 บาท พร้อมสิทธิ์บินลัดฟ้าแข่งขัน International Match ในต่างประเทศอีกด้วย โดยสนาม 3 ของรายการ แข่งขันกันที่ Panorama Golf and Country Club จังหวัดนครราชสีมา สนามที่ถูกจัดการแข่งขันในระดับอาชีพมาแล้วหลายครั้ง โดยน้องๆต้องเล่นกับสนามสุดหิน เจอทั้งฝนและลม แต่น้องๆก็สู้กันอย่างสนุก มาที่ผลการแข่งขัน แชมป์รุ่น Junior Girl อายุระหว่าง 8-12 ปี แชมป์เป็นของอุรัสยา ย่าเงิน 2 วันทำ3โอเวอร์พาร์เฉือนอันดับ 2 ไป 1 สโตรก
ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
แชมป์ Junior Boy อายุระหว่าง 8-12 ปี แชมป์เป็นของปรมะ ชัยจารุวนิช 2 วันทำ3โอเวอร์พาร์
วันแรกก็ตีดีที่สุดในชีวิตแล้วครับ แล้วก็วันที่สองก็ตีพอใช้ได้ครับ
มาที่รุ่น Special Class Girl อายุระหว่าง 19-22 ปี แชมป์เป็นของ ณัชชารี ฐานชิตนิธิธัญญา 2 วันทำ4โอเวอร์พาร์
หนูแข่งตรงนี้ตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะสำหรับหนูคิดว่ามัน ปกติเพราะว่าเราชินแล้วแต่ถามว่ายากไหมก็ยากค่ะเพราะเป็นสนามภูเขา
รุ่น Special Class Boy อายุระหว่าง 19-22 ปี แชมป์เป็นของซาโตคิชิ คาเนดะ ลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น 2 วันทำ 12 โอเวอร์พาร์คว้าแชมป์ไปครอง
สำหรับวันนี้นะครับผมรู้สึกว่าฟอร์มตัวเองยังไม่ได้100%มากครับรู้สึกว่าผมมีความรู้สึกเจ็บกล้ามเนื้อครับ ก็เลยตีไม่ได้100%
ส่วนรุ่น Super Junior Girl อายุระหว่าง 13-18 ปี แชมป์เป็นของสวนิต เจริญสุขรุ่งเรือง 2 วันทำ 5 โอเวอร์พาร์
กรีนเร็วมาก แล้วก็แฟร์เวย์บางหลุมแคบ แต่หนูก็พยายามจะใช้ความคิดแล้วก็ mental game ที่หนูเคยเรียนมา
แชมป์รุ่น Super Junior Boy อายุระหว่าง 13-18 ปี มีการพลิกล็อกกันเกิดขึ้น เมื่อชัยพัฒนาเจนสายกลาง ผู้นำวันแรกมาพลาดทำ double bogey ใน 2 หลุมสุดท้าย ถูกจิรัตน์เจียรัตนพงศ์ขึ้นแซงเบียดเอาชนะไปเพียง 1 สโตรก 2 วันจบที่ 5 โอเวอร์พาร์คว้าแชมป์ไปครอง
ตอนแรกพอจบ 18 หลุมมาเนี่ยไม่รู้เลยครับว่าตัวเองเนี่ยอยู่ที่ 2 แล้วก็มีลุ้นแชมป์เพราะว่า สนใจแต่สกอร์ตัวเองว่าวันนี้คิดว่าอยากจะตี under หรือตี even ให้ได้ แล้วก็ พอแบบขึ้นมาส่งสกอร์พอมีคนบอกว่าตามอยู่แต้มหนึ่งก็อ๋อแล้วก็พอเราลุ้นแล้วก็โอเคเราก็ดูเพื่อนตอนแรกคิดว่าไม่ได้ครับคิดว่าเพื่อนน่าจะออกพาร์แล้วก็เพื่อนก็น่าจะจบเป็นแชมป์หรือเต็มที่ก็แค่ play off แต่ก็พอรู้ว่าตัวเองเป็นแชมป์ก็ดีใจมากๆครับ
หลังการแข่งขันแมตช์นี้จบลง ผมได้เห็นน้ำตาของผู้แพ้ ที่เกือบจะขึ้นรับถ้วยรางวัลอยู่แล้ว แต่ก็ทำถ้วยหลุดมือไป ความผิดหวังในเกมกอล์ฟวันนั้น ผมเข้าใจมันดี เพราะผมก็เคยสัมผัสกับเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน และมันเป็นเหมือนฝันร้ายวนเวียนอยู่ในจิตใจ หลังจากนั้นผมได้พยายามที่จะไปปลอบใจให้กำลังใจกับน้อง แต่ผมก็ต้องตกใจเมื่อน้องบอกกับผมว่า ผมไม่เป็นอะไรครับ ผมสบายดี ผมเข้าใจในความผิดพลาดของตัวเอง และผมจะผ่านมันไปให้ได้ มันกลับเป็นตัวผมเองที่ได้กำลังใจกลับมา จากที่จะไปให้กำลังใจกับน้อง
ก็ในวันที่ผิดหวังก็คืออย่างแรกผมจะบอกตัวเองทุกครั้งว่าคือมันไม่ได้มีแค่แมตช์นี้แมตช์เดียวคือแสดงว่าไอ้วันที่เราผิดพลาดคือเราต้องไปกลับไปซ้อมต่อกลับไปพัฒนาให้เราดีกว่านี้ ก็เวลาผิดหวังนะครับก็สู้ๆคือทุกคนก็เคยผ่านสถานการณ์อย่างนี้ครับคือแม้กระทั่งมือหนึ่งของโลกก็คือเคยผ่านสถานการณ์อย่างนี้
ก็จริงๆวันนี้ก็เล่นดีทั้งวันเลยนะครับ ก็มีโอกาสพัตต์เบอร์ดี้ใกล้ๆหลายหลุมเลยนะครับ ก็ถือว่าเกมโดยรวมวันนี้ดีนะครับ ยกเว้นแค่ 2 หลุมสุดท้าย ซึ่งเขาไม่สามารถ control เกมตัวเองได้นะครับ ก็คือสมาธิหลุด
มันจึงทำให้ผมเข้าใจว่าการแข่งขัน Chang Thailand Junior Golf Circuit ไม่ใช่เป็นเพียงแค่สนามแห่งการเอาชนะ แต่มันยังเป็นห้องเรียนรู้ในข้อผิดพลาด เรียนรู้ที่จะพัฒนาตัวเองไปเป็นมืออาชีพ สุดท้าย หากคุณอยากประสบความสำเร็จ จงเรียนรู้จากความผิดพลาดของคนอื่น ไม่ใช่ความสำเร็จ ไม่ว่าคุณจะเก่งขนาดไหน คุณก็ต้องเผชิญหน้ากับความผิดพลาด ซึ่งการเรียนรู้จากประสบการณ์ของคนอื่น จะทำให้รู้ว่าจะจัดการอย่างไรกับมัน และมันจะเป็นบทเรียนที่มีค่าที่สุดให้กับเรา